ดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันนอกสถานที่นะคะ วันนี้ใบเตยจะมาทำในส่วนของคลิป แรนดอม ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ อ่า เป็นหัวข้อ แรนดอม นะคะ อ่า ในหัวข้อ ข้อความจากอนาคตถึงคุณนะคะ วันนี้ก็หยิบไพ่มาแค่หนึ่งสำรับนะคะ สืบเนื่องมาจากเราออกนอกพื้นที่นะคะ ก็เลยเอออะ เดี๋ยวทำคลิปสักหน่อยจะได้มีคลิปลงในช่องนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าข้อความจากอนาคตนะคะ ที่ เราต้องรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไร เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ใบแรกที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Hierophant นะคะ รูปอาจจะไม่ค่อยชัดมาก เพราะว่า อ่ะ ใบเตยต้องหยิบ ขึ้นตั้งอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเค ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Hierophant นะคะ อ่ะ เห็นประมาณนี้นะ อ่า เป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีเก้า เก้าเหรียญ ก็คือใบนี้ อันนี้ชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่า เก้าเหรียญนะคะ อีกใบหนึ่งขึ้นมาเป็นสี่ถ้วย แล้วก็ ขึ้นมาอีกใบเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ Hierophant เก้าเหรียญสี่ถ้วยห้าถ้วย อีกใบหนึ่งเป็น The Strength นะคะ บางท่านที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมนะคะ อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ อยู่ในลัคนาราศีสิงห์ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ เป็นพฤษภมังกรกัน ภาพรวมตอนนี้นะคะ ที่ใบเตยเห็นก็คือตัวเราเองนะคะ อาจจะเหมือนมีความอึดอัดขัดใจนะคะ ไม่ได้ดั่งใจในบางเรื่องบางอย่างนะคะ มีความสับสนว้าวุ่นใจ หรือมีเรื่องที่เรายังรู้สึกว่าเออเรายังไม่ค่อยถูกใจ เรายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ถ้าเราตั้งยอดไว้สูง ทิศทางการเงินมันอาจจะยังไม่ได้เข้าเป้าเข้ายอดตามที่เราต้องการนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็เราอยากจะให้โปรเจกต์นี้จบภายในเดือนนี้ หรือว่าโปรเจกต์นี้มันออกมาดีนะคะ หรืองานนี้มันสำเร็จ เปอร์เซ็นต์ในการทำงานหรือว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนมันประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ทิศทางของเราเนี่ย เหมือนเรายังไม่พอใจนะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าเราเสียดายหรืออ่าเรามีความคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างอึดอัดขัดใจในบางเรื่อง แต่มันก็ยังอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะรับมือกับความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองได้อยู่ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจัดการความคิดของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมใบเตยมองว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีการลงมือ มีการลุยนะคะ ในเรื่องของกระบวนการการทำงาน การคิดการวางแผนต่างๆนะคะ ทิศทางการทำงานเนี่ยเราก็มีความตั้งใจ เราก็มีความพยายามนะคะ ทำให้ ผลงานมันถึงมันจะไม่ได้ออกมา perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็อยู่ในจุดที่เราค่อนข้างที่จะเข้าใจเราก็ยอมรับได้นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความพิเศษที่เราต้องรู้ตอนนี้นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขึ้นมาจะมีไพ่แปดเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World ค่ะ แน่นอนว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่คุณแบบห้ามลังเลเนาะ เพราะสองดาบคือความลังเล การสองจิตสองใจนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Sun ขึ้นมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะ อ่า ต้องจับมือไม่ได้ถือขาตั้งกล้องมาก็จะหยิบให้ดูแค่มือเดียวนะคะ จะมี The Sun จะมี The World นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะ เป็น ฤกษ์อันดีค่ะ ที่เราจะทำงานใดทำสิ่งใดเนี่ย มันก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรามีความสับสนว้าวุ่นกังวลใจหรือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ในจุดที่เราสามารถตัดสินใจได้ กระบวนการคิดและการไตร่ตรองต่างๆเนี่ย มันเป็นไปด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เราคิดแยกแยะด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็มีกับมีการทำงานที่มีแผนการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางในการทำงานในเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจนะคะ ถ้าข้อความพิเศษ ที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเอาไว้กำลังจะประสบความสำเร็จ และคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ ในหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือน จะมีทิศทางดีๆข่าวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอีกมากมายเลยนะคะ ทิศทางการเงินเนี่ยขึ้นมาเป็นแปดเหรียญเก้าเหรียญถือว่าค่อนข้างดีนะคะ มีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ส่วนในเรื่องของการทำงานอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะทำออกมาดีมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกกังวลใจอยู่ ก็จงมั่นใจนะคะว่าทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องปิดไพ่เอาไว้นะคะ เพราะว่ารูปบางรูปเนี่ย YouTube เขาปิดกั้นนะคะ ก็เลยต้องปิดไปนิดนึง อารมณ์ประมาณนี้ ถ้าเห็นไพ่ไม่ครบทุกใบต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะโอเคนะ สิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังลงมือทำหรือกำลังคิดจะจะทำกำลังจะ action เนี่ย มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ทิศทางมันออกมาดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณกำลังคุยกำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณเนี่ยจะเติบโตนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็มีโอกาสได้พัฒนาต่อนะคะ หรือว่ามันได้คำตอบที่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์มันอาจจะชัดเจนขึ้นในมุมที่เราอยากจะให้มันชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนเนี่ยมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เรากังวลใจอยู่นะคะ ทิศทางมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจสบายๆได้เลยนะคะว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปนะคะ ถามว่าไพ่อยากจะไกด์อยากจะแนะนำอะไรเราเพิ่มไหมนะคะ วันนี้ใบเตยออกนอกสถานที่จะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะ เออ นะ แต่ก็แบบมีความอยากทำคลิปนะคะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ The Star นะคะ เราก็มีไพ่หกเหรียญเนาะ ไพ่แนะนำให้เราเองเนี่ยแบบอยู่อย่างมีความหวังและอยู่อย่างมีความฝันคืออะไรคะ ก็คืออะไรที่เราคิดที่เราหวังที่เราฝันว่าเราอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะทำเนี่ย ก็ให้มั่นใจในความฝันแล้วก็จงศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยจะออกมาดีมากๆนะคะ แล้วคุณเองจะได้รับการไกด์การช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหล่าเทพเทวดาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความเมตตานะคะ มาช่วยเหลือมาปัดเป่ามาปกปักรักษาเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหากำลังจะ ทุเลาเบาบางลงนะคะ ทิศทางโอกาสดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราคิดจะลงมือทำอะไรนะคะ ก็ให้มั่นใจแล้วก็ให้เชื่อใจในตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเอาสิ่งที่เราจะทำเนี่ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยไปเล่าให้ใครฟังเก็บเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็สะสมพลังงานดีๆ เป็นบ่อเกิดเป็นขุมพลังงานดีๆเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปเล่าเอาไปบอกให้คนอื่นรู้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะไขว้เขวใช่ไหมคะเอ่อมีคนบอกว่าเอ้ยมันทำไม่ได้หรอกมันไม่สำเร็จหรอกอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณคิดจะลงมือทำหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยคุณเก็บเอาไว้ในใจก่อน เออเก็บเอาไว้ให้ลึกสุดใจก่อนนะคะอย่าเพิ่งเล่าเนาะ มันจะสำเร็จได้ภายในสามเดือนถึงหกเดือนนะคะอ่าโปรเจกต์ที่เราคิดเอาไว้นะคะโครงการที่คุณคิดเอาไว้เรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ดีนะคะมันกำลังอยู่ในจุดที่มันจะชัดเจนแล้วก็สว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ The Moon ขึ้นมาเนี่ยคือพยายามลดความกังวลใจต่างๆลงแล้วก็พยายามเริ่มต้น เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้มันมีอะไรดีๆเข้ามามากขึ้นนะคะแล้วคุณคุณจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนคือลดความคิดมากลดความกังวลใจลงได้มันจะดีเนาะขยาย The Moon นิดนึง The Moon มี The Lover แล้วก็มี เก้าดาบเราจะต้องมีมุมมองใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆเนาะถามผู้รู้ ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำก็ได้นะคะทุกอย่างถ้าเราได้ข้อมูลมาเพิ่ม มันจะเป็นชุดข้อมูลชุดความรู้ที่ค่อนข้างดีที่ค่อนข้างหนักแน่นที่จะมาประกอบการตัดสินใจให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ อืมขึ้นมาเป็น Temperance ปรับตัวให้ได้นะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ปรับตัวให้ได้ วางแผนให้ดีนะคะ แล้วอะไรอะไรมันจะดีเอง มันจะแบบค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเองก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ วิถีชีวิตหรือทิศทางชีวิตของเราเนี่ยมันมันอยู่ในจุดที่กำลังจะเข้าที่เข้าทาง อยู่ในจุดที่มันมีการเปลี่ยนแปลง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิเสริมดวงนะคะ สวดบูชา คุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ หรือว่ามีเหล่าเทพที่เรา ศรัทธานะคะ ก็จุดกำยานจุดเทียนถวายของเครื่องสังเวยต่างๆ แล้วก็ขอพรนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะออกมาดีแล้วก็ราบรื่นลงตัว เดี๋ยวขอสรุปให้เพื่อนๆอีกสามใบนะคะ ได้ไพ่มาหนึ่งสำรับนะ ติดกระเป๋ามานะคะ Judgment สิ้นสุดการรอคอยนะคะเอ่อแล้วก็มีการจบกระบวนการที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ เนี่ยชัยชนะเกิดขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถรับพลังงานดีๆได้ด้วยการพิมพ์ สิบเก้า สิบเก้า นะคะอวยพรขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้โชคดีนะคะ ก็นะมานอกสถานที่นะคะ มีความขลุกขลักอยู่บ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์เพื่อนๆแอดไลน์หรือทักแชทเพจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โชคดีมีสุขทุกเวลาประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยค่ะ